อยู่ กันมา2 ปีวันนี้เป็นวันดีๆที่อยากเชิญชวนพวกเราทุกคนมาร่วมฉลองก็เพราะเราอยู่มาแล้วตั้ง2 ปีกับความทรงจำดีๆในเกมตั้งแต่เรายิงคนไปจนซอมบี้ครบรอบ2 ปีแล้วนะกับ Call of Duty อยู่กับโคดี้เจ้าหมาน้อยที่คอยดูแลพวกเราทุกคนอย่างเต็มที่ชวนทั้งน้องพี่อยากชวนทุกคนมารวมตี้เราผู้ที่ผ่านสงครามมากมายยาวมาจนถึงในตอนนี้เอาตัวรอดใน Battle Royale มันจะเพลย์แยกรอคุณมาเข้าจะใน rank นี่ก็ไต่กันสบายยิงกันกระจายไม่ต้องมัวมาเศร้าหากวันไหนคุณไม่อยากนอนซมหรือวันไหนอยากผ่อนคลายอารมณ์แถมมีของดีๆมาแจกให้ทุกคนไม่ต้องกังวลเพียงแค่เข้าเกมไม่ว่าจะเล่นในตัวเองจะเล่นกับเพื่อนก็ครื้นเครงเพราะกิจกรรมเราจัดเต็มด่านใหม่ของใหม่นี่เราก็จัดเต็มเล่นเลยทุกคนไม่ว่าใครผู้เล่นไม่เก่าก็สบายแจกกันหมดเลยว่ากระจายก็เพราะว่า Call of Duty Mobile ครบรอบ2 ปี Call of Duty Mobile ครบรอบ2 ปี Call of Duty Mobile ครบรอบ2 ปี อยู่มา2 ปีแจกแต่ของดี Call of Duty Mobile ครบรอบ2 ปี Call of Duty Mobile ครบรอบ2 ปี Call of Duty Mobile ครบรอบ2 ปีของใหม่ก็มีด่านใหม่ก็ดี ฮะท่านเข้ามาแล้วเหรอ โอเค เชิญเลย
ไงได้มาเจอทุกผู้ทุกคนในวันนี้ผมก็ดีใจอยู่กันมา2 ปีแล้วนะกับ Call of Duty Mobile บอกเลยผมนี่มือโปรเจอได้หมดไม่ว่าคนใดผมนี่ยิงคมผมนี่ยิงจนคนต้องแห่ชมให้กำลังใจตอนนี้2 ปีแต่เกมออกขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอดเลยมีข่าวดีอย่าเอามาบอกเอา1 ตุลาเข้าเกมก่อนของดีๆแล้วก็มีให้ด่านใหม่ๆแล้วก็มีให้ชื่อว่า Blackout คงจะจำได้เข้ามาให้เล่นแล้วใน mobile ไหนจะกิจกรรมที่ให้ไปเก็บลูกโป่งเก็บเค้กหรือโทเค็นกันจนนิ้วโก่งเอามาแลกของแลกปืนได้หมด
ท่านครับด่านใหม่นี่เป็นไง
เรายกเข้ามาแบบว่ายิ่งใหญ่แต่ Battle Royale จะต้องถูกใจเหมือนยัดจากคอเมาลงไปและจัดให้ไปเลยจากโคดี้1 ตุลารวมตีแจกฟรีฉลองครบรอบ2 ปีเพจเราจะแจกของดังนี้มีกิจกรรมลุ้นได้แผ่ไปฟรีแต่ว่าเซ็ตของดีๆเพื่อฉลองครบ2 ปีซึ่งเดอะเกมเขาไม่มีเข้าไปโหลดกันเลยสิไม่ต้องรอไม่ต้องรีโหลดเลย Call of Duty
Call of Duty Mobile ครบรอบ2 ปี Call of Duty Mobile ครบรอบ2 ปี Call of Duty Mobile ครบรอบ2 ปี อยู่มา2 ปีแจกแต่ของดี Call of Duty Mobile ครบรอบ2 ปี Call of Duty Mobile ครบรอบ2 ปี Call of Duty Mobile ครบรอบ2 ปีของใหม่ก็มีด่านใหม่ก็ดี อยู่กันมา 2 ปีแล้วนะ รอบนี้ก็ยังอัปเดต ยังแจกกันอย่างจัดเต็มเหมือนเดิม เก็บลูกโป่งเก็บเค้กเก็บโทเค็นมาแลกของเทพๆมากมาย เข้ามายิงกันมันๆได้ใน Call of Duty Mobile โหลดเลยทั้ง iOS และ Android